สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 603 วันนี้เราจะมาแจกเนาะ แจกเซิร์ฟเวอร์ 603 กันขอยังพันเฮ็ดหยังอยู่มื้อนี้ <laughs> เราซื้อโบนัสคูเรียบร้อยเนาะ เรามีคอปู่บอม เดี๋ยวรับของกัน เรามีคอปู่บอม นี่ทีม นี่ขั้นขายกันสิได้อยู่ประมาณจักร้อยนี่แหละแจกก็ต่อเมื่อครบ โอ้ย มันสิหลายโพดแจกให้ละ เมนแรกเนาะอู้เดี๋ยวก่อนแจกขอซุ่มตัวม่วงก่อน <laughs> 14 วัน เราพร้อมจะบิดมืออื่น มืออื่นอันนี้ มืออื่นเสิร์ฟ อันนี้เปิด 605 มา ก่อนอื่นก่อนใดก็ได้ ตัวม่วง ตัวม่วง ไป สิ่งที่เราต้องการคือ ลูกแก้ว ดวงอชุราคาบุโตะ ฟุบไป หมัดจริงจังจริงโจ้ สีทองจงออกมา ตูมเข้าไป สีทองอื้อลูกแก้ว ลูกแก้ว ลูกแก้ว <laughs> ไอ้ห่าโอ้ย เอาคอยุงมา โอ้ย สีทองอย่างดี เจ็บ เจ็บอย่างดีเลย โอ้ยแหลกแหลกแหลกนี่ยังวะหินพัฒนา 1% รางวัลหลัก เฮ้ย อุตส่าห์ดีใจ <laughs> ดีใจกึไปอีกหนึ่งรอบ จู้ตูมออกไป ฟิวเรียบร้อย โอ้ย เกียโรเกียโรไรจุสหินพัฒนามาเซยนะฮะมาเบิ่งเฮาคอ ปู่บอม นี่พลังกับสี่แสนละขั้นผู้ใดเฮ็ดเนาะของก็สิบ่มีหยังหลายคันได้3ดาวอยู่ก็สิประมาณนี้ล่ะเซิร์ฟ603ผู้ใดเอาไปได้ก็เอาไปเล่นโลดใครได้ก็เอาไปเล่นเนาะเมนแรกแจกเลยเมนแรกมาก็สิขอนำล่าอู้สาเขาได้ของทองตบตีชาวบ้านกันวิว57 308,000 คอปู่บอม 500,000 450,000 มีฟุ เฮามาตีอันนี้ก็ได้ ตีฮีโร่ปีศาจจักสองสามเกม ไป ฝั่งฮีโร่เรา ดีครับ พลัง 200,000 ท้าสู้ เรามีคอปู่บอมอยู่ละ ไป เอา พลัง 300,000 <laughs> ตบเด็ก ตบเด็ก มาเบิ่งดู โอ้ กาโร่เปิดก่อนไว้สวย นี่ละความเร็วที่ต้องการ กาโร่เปิดก่อน ตบบ้องหูไป ตูม 360,000 โอ้ ตายสาม ระเบิดปืนจักรกลยิงหน้าขึ้นมา โอ้ อาวุธสามดาวสุดหล่อเท่ อย่าสตันเด้อ อย่าสตัน โอ้ย สตันอีก โชว์สับหน้าเข้าไปกองเอาเนาะ มา หมัดเหล็กวายุไซโคลนหมุนติ้วติ้ว ตูม 160,000 ติดวอยอท่อ สับหน้าไป ชู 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 เข้าไป เรียบร้อย ชูเข้าไป ฟูยุไคฮินาติ <laughs> บ่แม่นเนาะ ไป ปิดฉากด้วย กาโร่ตบบ้องหูไป ตุบตับ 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 ตบบ้องหูเรียบร้อย ระเบิด เอ้า บ่ตายเว้ย ระเบิดปืนจักรกล ตูม 280,000 เสย ชู สับหน้าไป เรียบร้อย กาโร่ นี่แหละคือทีมที่ต้องการ มา อีกจักคนดู 240,000 เข้าที่หัว เข้าที่หน้า ไป คันข่อยเอานั่นเนาะ ปั้นเลย ปั้นอะตอมิกเนาะ อีกตัวหนึ่งเนาะ มาปาดบดขยี้ ไป บูทขึ้นมา ชูเข้าไป อะตอมิก ฟาดตัดอะตอม ชูเข้าไป ตูม มา สับหน้าไป กาโร่ปล่อยหมัด ชูช้าง ชงช้าง ชงช้าง ตบบ้องหูไป ตูมเข้าไป ล้มระเนระนาดไป ล้มไปสอง <laughs> หมัดเหล็กวายุไซโคลนหมุนติ้วติ้วติ้ว ติดโล่ สะบั้นแขน แขน โอ้ อาวุธสามดาว เชด เจ็บแท้วะ สับหน้าไป เอาละ มาละบัดนี้ ของแท้บัดนี้ ระเบิดปืนจักรกลเหยียบขึ้นมา 180,000 ยิง ตูม 420,000 โอ้ หมูเมงไปแล้วเว้ย หมัดเหล็กวายุไซโคลน ตูมเข้าไป เสย ชู ตีธรรมดาไป ชู ไหลฟัน มา โดมานะ กาโร่ตบบ้องหู ชู ตบ ตูมเข้าไป ติดสาหัส อ้าว จีนอดบ่ติดเว้ย ติด ชูเข้าไป สะบั้นแขน หิ้วอย่างเดียว ชู ชุบ ชุ่ม พุ้นแล้ว ตูม สับหน้าไปอีก ชูชูเข้าไป มา ชูสับหน้านี่ละ ระเบิดปืนจักรกลยิง ฟิว 130,000 ตูมเข้าไป บ่มีดาเมจ โล่บ่โล่ <laughs> ติดโล่ โอ้โห ชูเข้าไป โอ้ บ่ได้คอซอมบี้เนาะข่อยเนาะ คันได้คอซอมบี้นี่สวยเลย ตบบ้องหูไป ตูมเข้าไป โล่ใกล้แตกแล้วปู่บอม ชูชู ตูม บ่เป็นหยัง ชูเข้าไป โอ้โห เกือบตาย สะบั้นแขนบัดนี้ ตูม ยิงหน้า จุ๊บ ตูม ติดโล่ <laughs> หิวเลือดขึ้นมาเกือบเต็ม มา ชุชุเข้าไป ระเบิดปืนจักรกล บาดนี้ ฟุบ พลังคลื่นเตา ยิง ตูมเข้าไป ติดโล่ ติดโล่แบบสวยหรู ชูเข้าไป ครับ สับหน้าเข้าไป ซอมบี้แมนบ่ ชู เรียบร้อย โล่เกือบแตก <laughs> หน้ากากหวานสับเข้า เอา กาโร่ปล่อยหมัด ตบบ้องหูไป ติดดูดซับ ตูมเข้าไป เอา เรียบร้อย โล่เหี่ย หมุนติ้วติ้ว มาบัดนี้ ซอมบี้แมนสะบั้นแขน ชุบ อาวุธสามดาวสุดหล่อเท่ ชุบ ตูมเข้าไป เฮ้ย โชว์สับหน้าไปอีก มา ระเบิดปืนจักรกลยิงหน้า ฟิว ฉีด ตูมเข้าไป 250,000 โล่จางแล้ว เอี้ยอ่างอ่างอ่าง มา ยิงเหยียบขึ้นมา พลังคลื่นเตายิง ตูมเข้าไป 190,000 โล่เหี่ย ชู ตีไป ชู สับไป ชูเข้าไป มา บัดนี้ กาโร่ตบบ้องหูไป โชะ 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 โล่เหี่ยแล้ว เอา สวย เอา ยังบ่เหี่ยเว้ย สะบั้นแขน โชะ หิวเลือดขึ้นมาอีก ตูมเข้าไป ห้าเทิร์นละ <laughs> สับหน้าไป มา ระเบิดปืนจักรกลอีก ยิงอีกเทื่อบัดนี้ ฟิว ตูมเข้าไป โห เอี้ยอ้างอ้างไปแล้ว เอาล่ะ บัดนี้ของข่อยยิง เข้าที่หัว เข้าที่หน้า ยิง ตูมเข้าไป ติดโล่ <laughs> ตีธรรมดาไป โชะ สับหน้า ตูม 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 บ่เป็นหยัง โอ้ย โล่หนาขนาด กาโร่ตบบ้องหูไป โชะ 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 ตบตูมเข้าไป เสย <laughs> สะบั้นแขนมาอีก โอ้โห ยืดยาวขนาด ตูมเข้าไป สับหน้าไปอีก เอา ระเบิดปืนจักรกล เอายิง ยิงอีก 10 เทิร์น <laughs> เฮ้ย บ่เข้าบ่แตก โชะ สับหน้าเข้าไป เอารอบนี้ละ ตูม เรียบร้อย ระเบิดปืนจักรกลยิง ตูมเข้าไป 200,000 เรียบร้อย โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ คันผู้ใดอยากได้กะเม้นแลกจัดมาเลย ไปแล้วครับ